สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบ สิบสองนะคะ เดือนมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านเรือนของหมู่บ้านโหตานะคะ ที่ติดกับหมู่บ้านของนุชนะคะ ความเสียหายก็เยอะมากเลยนะคะ ไม่กล้าคิดเลยว่าบ้านของนุชจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นปลอกกระสุนนะคะ ที่เขายิงกันนะคะ ก็จะอยู่ใน ห้องอาบน้ำนะคะ เพราะว่าในห้องน้ำเขาก็จะจะเข้าไปหลบไงคะ อันนี้จะเป็นด้านนอกของบ้านนะคะ โดนค้น โดนรื้อ โดนระเบิดนู่นนี่นั่นหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่หมู่บ้านโหตานะคะ คลิปวันนี้ อันนี้จะเป็นอู่ซ่อมรถนะคะ บ้านอาอู่ซ่อมรถ รถของพี่สาวก็อยู่ที่นี่นะคะ คงไม่เหลือแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่จริงแล้วเป็นบ้านสองชั้นนะคะ บ้านหลังใหม่นี้ข้างหน้าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านโหตาเหมือนกันนะคะ ไม่เหลือแล้วจริงๆ ดูบ้านหลังนี้เขาจะมีสองชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าไม่เหลืออะไรเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันของเมืองแสนหวีนะคะ คลิปรูปภาพนี้ได้มาเมื่อวานนะคะ เสียหายหนักมากเลยนะคะ ปั๊มน้ำมันอันนี้นะคะ เขาจะได้ใบอนุญาตเรียบร้อยนะคะ ปั๊มน้ำมันของเมืองแสนหวีนะคะ ที่จริงเขาเพิ่งซ่อมแซมเสร็จนะคะ แต่ว่าหนักเลยนะคะด้านนี้ก็น่าจะเป็นด้านข้างหลังของข้างหลังของปั๊มน้ำมันนะคะ เสานู่นนี่นั่นก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านพักของหมอนะคะ ก็ข้างบนก็ไม่เหลือแล้ว อันตรงนี้จะเป็นไฟไหม้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง หลังที่นุชเคยลงไว้นะคะ อันนี้ทางไปบ้านของสามีนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีพ่อตาอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ยอมหนีไปไหนเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นธนาคารของแฟนที่แฟนทำงานอยู่นะคะหลังจากนี้ก็มาทางบ้านบ้านของฝั่งของบ้านนุชอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน
ให้ลุงปาเอ
โหตาที่จะติดกับสะพานเมืองแสนหวีนะคะ
นี่เห็นปีมิว
นุชอาจจะพักถึงแค่ตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงแล้วก็บ้านของใครของใครนะคะ
นี่เห็นลุงเตอเขา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ
ฮัลโหลลุงไอคนลุงกูหมอกกงกลางกงกลางไอ้กูกูนะโหกล้าเป็นกล้าไผ่ละเนี่ยให้มาอยู่นั่นน่ะโหปฏิปิ้งไอ้น้องเช่เขาท่าน่ะโอ้ลุงไอก็หลันโคลงหมดอ่ะฮันจ้าน่าจะเขาตัวอีนี่หนูนี่เสียจังหนอกอ่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะก่อมพัดมืออยู่ถึงกล้องหอคนนายเขานะ สัญญา อ่ะเฮือนในในเขาได้ทำเป็นทาง เออเป็นทางสมัยยนก็มาเป็นทางอยู่นั่น ก้อยเอาเนื้อก่อน อ่าแล้วก็พัดมาอยู่เอ้ยหมด โหขึ้นปากแก่เขาก็ก้อยนั่นน่ะ สมัยยนเขาได้ป่องอ่ะอินแก ป่องกันเนื้อมันอิดอ่อนแก เนาะ เป็นไง เออนี่ตาเขาเนี่ย โอ้เมียเมีย โหเครื่องนั่นหนักกับตุ้ยบันว่ามันเครื่องให้มิน มันยันหลิงเปลี่ยนมาหายแน่ เนาะ เมียเมียเมีย มีหางยามีหางยา มีหางยากัดกาเขาต้องเลยคู่เขาออกกะ โอ้เฮิรนปีศาจทุนเขาก็เนื้อมันแต่ก้อยหมดนั่นนั่น ปลาขินอี้เขาก็ก้อยอ่ะเนื้อมัน กระจักสังกีก็ก้อย